ฮัลโหลก็สวัสดีด้วยผม NUENGZKUNG ในเกม Half Dead ด้วยกับคุณเพนบาร์บี้นะผมวันนี้จะมาเล่นกันเป็น คล้ายๆกับ Funny Moment ใช่ไหมคุณเพน แบบเล่นแบบขำๆขำๆ โอเคนี่
ครับผม
ก็เกมนี้ต้องวิ่งเปิดประตูแต่ละด่านไปนะผมแล้วก็รองเท้านี่ใช้โยนเช็คได้ว่าด่านนั้นมันเป็นกับดักเปล่าอะไรเงี้ยจัดการเลยคุณเพน เปิดประตูกันเถอะเปิดทุกบานเลยเปิดทุกบานเลย เช็คก่อนนะเช็คก่อน
โอเคนะ
อุ้ย มาถึงก็โดนแล้ว เฮ้ยได้เฟนเคลียร์เคลียร์
ไหนครับ อันนี้
เคลียร์นี่เคลียร์เคลียร์ห้องนี้เคลียร์ผมปลอดภัยขอบบุม
ถ้ามันติ๊กถูกถือว่าปลอดภัยนะ
ใช่ ซ้ายบนนะครับผมติ๊กถูกปลอดภัยไปเฟน ไอสัตว์มึงมาเอ้ยเฟน
เช็ค นี่กัน
ปลอดภัยข้างหลังก็มาไอ้เท่ข้างหลังนี่เป็นคนย่องย่องกับตัวอะไรไม่รู้มาเนี่ย
ปลอดภัย ไปหรือเปล่า ประหลาดนี้นะ เฮ้ย
ผมว่าเรามาเช็คห้องนี้ก่อนดีกว่าในห้องหน้าเนี่ย แฟบ
โอ้ย รองเท้าเละเลยครับ
อุ้ย
ไอ้หนึ่ง ตัวหนีบ
ไอ้รอดเดี๋ยวเฟนห้องข้างหน้าเราปลอดภัย เปิดประตูดูดิอย่าเพิ่งไปนะกูโยนรองเท้าไปรองเท้าเป็นไรวะไม่เป็นไรเว้ย
ไป
ปลอดภัย
ขอแล้วกัน
เท้าข้าเฮ้ย เฮ้ยเฟนน้ำแข็ง <gasps> ตายที่เฮ้ยคือ
โอ้ย เกือบโดน
พยายามอย่าไปยืนตรงกลางอะ ไอเฟนปลอดภัยเฟนปลอดภัย
หมดแล้ว รองเท้าหมด
ปลอดภัยปลอดภัยเฟนมาห้องนี้ปลอดภัย
ไอ้หนึ่ง
ปลอดภัยเร็วมานี่
ตัวล็อก
รอก่อนไอเฟนผีมาเร็วอุ้ยปืนไฟอีก เร็วรีบมาเร็วเฟนทางซ้าย ผีมา
ปลอดภัย
รอผีไปกันดิเปิดประตูเร็วเปิดประตูเร็วเปิดประตูเอ้ยเฟนเปิดประตูก่อนผีไปแล้วไงไม่ต้องกลัว
นี่ปลอดภัยคนแต่ละคน
เช็คก่อนดิ โอ้โหแม่งเศษกระดูกแม่ง
เช็คอีกแล้ว
ระวังลาวามันหยดย้อยเฮ้ย
เฮ้ย
เช็คก่อนดิโยนเข้าไปก่อนถอยก่อนดิ <laughs> มึงมานั่งยองๆตรงนี้แหละ ทำอะไรเนี่ยใครวะเนี่ย
เป็น
อุ้ยน้ำน้ำเพนน้ำน้ำ น้ำเพนน้ำน้ำน้ำ
เกือบโดนนะแต่ดีนะโยน
ไม่คือมันจะพุ่งขึ้นมาทิ่ม
โอ้
มันจะพุ่งขึ้นมาทิ่ม
เละเลย
<laughs> มา restart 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 เอาใหม่เอาใหม่ กูลืมบอกไปมันจะพุ่งขึ้นมาทิ่ม คือมันจะโผล่ขึ้นมาก่อนเว้ยแล้วมันจะพุ่งขึ้นมาทิ่ม แต่ก่อนกูจำได้ว่ามันในนี่ไม่อยากมันต้องในนี่ก่อนมันจะมีที่ที่ให้พักอะแต่นี้มันแต่ด่านเมื่อกี้นี่และนี่โหมด hard นะครับผม ที่เราเล่นที่เรามาลองเล่นเราเล่นโหมด normal นี่เคลียร์เจอเพื่อนละ
ใช่ครับอันนี้โหมด
เพน
hard ฮะ
มานี่เลยเพนปลอดภัย
เราเคยลองเล่นมันเป็น
normal คือด่านพวกนี้เรายังไม่เคยเจอนะครับผม
เฮ้ย
มาเร็วเฟนเร็ว
แป๊บนึงประตูล็อก
เฮ้ยโอ้ลาวาเอ้ยไม่ใช่ลาวา เลเซอร์ เอ้ยกลับก่อนมันคืออะไรวะนะข้างหน้าข้างหน้าก็ อุ้ย
อันนี้อุ้ย
เกือบโดนเอเคเฮ้ยรีบไปเลยเพน
what the
ข้างหน้าห้องเราก็ยาพิษก็มีแต่ทางนี้แหละที่เราต้องไปอ่ะ อุ้ย
ไม่ได้ดิ
ต้องกลับ
เราต้องไปทางนี้ดิปะ
ก่อนแล้วเราอยู่ห้องนี้นานเนี่ยเดี๋ยวเราบ้า
เปลี่ยน
นี่นะห้องนี้ไปไปไปรีบไปเร็ว เช็คก่อนดิเช็ค รองเท้าหมดแล้วว่ะเช็คดิอุ้ย
โอ้
หยิบรองเท้ากลับมาได้ เอ้า
เข้าไม่ได้
รองเท้าอยู่ข้างนอกเนี่ย
นะ
รองเท้ามันอยู่ข้างข้างข้างประตูอ่ะ
มันไม่มีทางไป
เออแต่มาทางนี้ก็ได้
มีทางนี้เหลือท
ทางนี้ทางสุดท้ายละ
างเดียว
รองเท้ากูหมดแล้วเนี่ยโอเคปลอดภัย
เออ แต่ตรงกลางไม่แน่
ไอห้องนี้มันละไอห้องนั้นมันนี่ห้องหลังมันต้องไปเปิดนะมันเป็นเนี่ย เช็คดิเช็คเช็คเช็ค เฮ้ยเสียงมีเสียงมีเสียงมีเสียงกับดักนั่นไงกูได้ยินเสียงกับดักไปเลยไปเลยได้แล้วมันหายแล้ว
เออไป
มาเร็วเฟนมาเลยเปิดประตูให้ละ
นะฮะประตูปิด
มาเร็วเปิดประตูให้ละเฮ้ยเฟนตัวเลื่อยมา เฮ้ย
ตัวเรื่อย
เรียบร้อยแล้วเฟนเพื่อน
ไหนเฮ้ย
กูโดนแล้วว้ายเฮ้ยเฟนกูโดนแล้วกูโดนแรงแรงกูโดนแรงแรงลม
เรื่อยเรื่อยอย่าเข้ามา
กูเฟนกูโดนแรงลมกูโดนแรงลม กูโดนแรงลมกูโดนแรงลมโดนดูเอื้อสุดท้าย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ก็ตายอยู่ดีอ่ะ กูจะวิ่งต้านยังไง
เสียงอะไร อะไร
ตายแล้วไงเรียบร้อย ในห้องนั้นอ่ะลม
คุณหนึ่งได้ตายไปที่เรียบร้อย
โดนลมดูดแบบ
เรียบร้อย
คือมันวิ่งต้านยังไงก็เพิ่มมันจะเพิ่มลมไปเรื่อยๆไป ไม่เฟน มันคืออะไรวะ
เฮ้ยอะไรอะ
เออมันคืออะไรวะ
ระเบิดเหรอวะ ระเบิดเหรอวะ ระเบิดแน่เลย
ลมอ่ะโอ้โหกูฟังเสียงแล้วกูไม่น่ารอดเมื่อกี้เฮ้ยมันมีกระดักเฟนน้ำแข็งแน่เลย
อืม
เอ้ยลาวาละเอ้ย
ยังไม่ได้ติด
พิษ โยนเช็คโยนเช็คโอ้โหไปเปลี่ยนผมที่ตายก่อนตลอด
โอ้ รองเท้าหมดแล้วนะ
เออรองเท้ากูก็หมดแล้วไงเลยตาย โดดเฮ้ยปืนไฟ ลาวาโอ้โห เอโดเรโอ5 บาท
โอ้ย
เช็คเช็คเช็คโดดเลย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 
โอ้
เออห้องเดิมอ่ะไปเลย
ไม่น่ารอด
ไอ้พอมันเปิดปุ๊บโอ้โห มีโรยพิษมีโรยพิษ มีห้องนั้นมีระเบิดไหมอ่ะที่มึงเปิดอ่ะ
โอ้โหไปหมดแล้วผมเจอทางตันแล้ว
ก็หลังดีด้านหลังอ่ะ รอห้องมันระบายนั้นหมดอ่ะ
โดนกั้นหมดเลย ก็อย่างว่านะฮะหมด ฮะ
เฮ้ยเฟรมมันพิษหายยังรอก่อนยังไม่หายเลยเฮ้ยหายแล้วเดินตามพิษไปเดินตามพิษไปด้านซ้ายอ่ะเดินไปทางซ้ายเรื่อยๆไปชิดวงในชิดวงในชิดกับไอเสามันตลอดอ่ะเออแล้วอย่างมึงเดินค่อยๆไป เดี๋ยวรอเดินอ้อมมาถึงประตูที่มันเป็นสีฟ้า เออรอเร็วรอเร็วมันเป็นยาพิษข้างหลังมึงอ่ะไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้า
ไม่เอาดีกว่าละเอาประตูนี้ดีกว่า
เออก็ข้างหน้ากูบอกว่าข้างหน้าเนี่ยแล้วมึงต้องยืนรอเนี่ยรอพิษมันหาย สักพักหนึ่งเดี๋ยวหายเนี่ยมันจะไล่เรื่อยๆทันทันทัน วิ่งวิ่งไปวิ่งไปเปิดเลยฉลับฉลับเดี๋ยวโดนพิษ
ไม่ใช่เปิด
เปิดเลย
ไม่ใช่เปิดละด้านหน้านี่สวยกว่าเดิมนะ
นั่นไง
ไม่มี
ไม่สวยไม่สวยปลอดภัยประตูเร็วก่อนที่มันจะสวย
แต่มันยังไม่ติ๊กถูกนะเว้ย
ติ๊กถูกแล้ว เรียบร้อยเสียงอะไรไม่รู้ว่าวิ่งวิ่งวิ่ง
นั่นไงดีนะวิ่งแบบ
โอ้ยหนาม
หลบแบบ
มันดิจิตอลโอ้โห
ดีนะหลบแบบดิจิตอล
ก็มึงต้องกลับไปแหละ เฮ้ยไปทางไป
เฮ้ยรอน้ำหาย
เปิดประตูดิ หายแล้ววิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยขวา
เฮ้ย ยืนอยู่หน้าประตูอย่างนี้ไม่ได้นะ ฮึบ
เฮ้ยมาเกิดผีเกิดผีเกิด ผีเกิดหลามอ่ะไอเลื่อยไอเลื่อยเกิด มาเดินโหมันอยู่ในห้องนั้นที่
เรียกไปยังวะ
มันน่าจะ
ขึ้นเลยครับ
หายไปแล้วล่ะโดดไปเลยโดดไปเลยหายไปแล้ว
ขึ้นเลยฮะ ขึ้นเลยครับ
อ๋อรีบไปเร็วเปิดประตูเร็ว ไอเฟรมมีแววจะชนะนะครับผม อุ้ย โอ้ยตัวระเบิดไอสัตว์อย่าไปอยู่ใกล้ตัวระเบิดโอ้โห
อย่าเข้ามาโอ้โห
เอารองเท้าดิได้รองเท้าฟรี
เป็นโกโก้ครันซีเรียลช็อกโกแลต
ได้รองเท้าฟรีไม่เอาเหรออ่ะเรียบร้อย ไอสัตว์ไอ้บึ้มเกิดเปิดประตูเร็ว มาแล้วเฟรมหลังมึงอ่ะ เดินชิดกำแพงเลยเพื่อน ไปเร็วไปเอารองเท้าดิวิ่งกลับไปเอารองเท้าห้องเดิมอ่ะ อีอย่าหยิบรองเท้าดิ
ปิดดิ
ไม่เอารองเท้าที่วางกับพื้นอ่ะ
ปิด เอาแล้ว
เยอะจริง ห้องที่มันเต็มไปด้วยนี่แม่งเยอะจริง
โอ้โห มีแววที่จะ
ไปเลยวิ่งเลยไม่เกิดแล้ว วิ่งไปเลยวิ่งข้างหน้ามึงอะ
โอ้โหยากจริงนะหมดนะ
ด่าน hard โคตรยากมันชุบเพื่อนไม่ได้เลยเดี๋ยวประเด็นเฮ้ย
เอ้ย
โอ้ยจบแล้วเป็นชนะว่ะ
เธอชนะแล้วนะ
เออให้เพื่อนต่อว่าต่อว่า
มันมีแมปอื่นป่ะ
เออมีเดี๋ยวเราคัดก่อนนะครับผมโอเค โอเคนะครับผมก็มาเจอกันเป็นด่านนี้เป็นโหมดที่2นะครับผมเป็นโหมดอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกช่างแม่งอะไรกัน
โอเคนะเดี๋ยวครับ ใช่ครับ
ไปเปิดประตูเลย
อะไรนอกๆเนี่ยแหละ
เอออะไรนอนนอกเช็คเช็ค เคลียร์เคลียร์ เคลียร์เคลียร์เฮ้ยเสียงเคลียร์อะไรเฮ้ยเฟนไม่เคลียร์เฮียไม่เคลียร์
โอเคอะ โอ้โห
กลับกูกลับแล้ว กูกลับแล้วเพื่อน
เฮ้ยหนึ่งเอ้ย
ไอ้เฟนหลบไปก่อนหลบไปก่อนหลบไปก่อน
ไปได้
เดี๋ยวกูเปิดประตูให้หลบไปก่อนมาเร็วมาเร็วมาเร็วมานี่มานี่มานี่
เอ้ย
ไอ้เหี้ย หมดยังเนี่ย
เสี้ยวหนึ่งก็จะหนีพ้นละ
ไอ้มันฆ่าเพื่อนผม
ไปไม่ผ่านนะ
เดี๋ยวรอน
นี่ก็คุณหนึ่งนะเป็นตัวผู้หญิง
กลุ่มโอ้ยโอ้โหลาวอ่ะโอ้โห ดีนะเช็คก่อน
เลเซอร์นะ
โอเค เป็นนี่มึงเท้าหน่อยนะเพื่อน
เต็มที่
<laughs> ไอ้เฮียมึงอย่าทำงานนะเว้ยเครื่องบา
ชนะให้ได้นะครับ
โอ้โห โอ้โหปืนมาเลยสัตว์
ใหญ่
เฮ้ยมันทำไมว่าเหมือนมีคนมาเปิดมาแล้วไอ้เฟนเปิดแล้ว มันโดนสองเครื่องเลย
เปิดไว้2ประตู เลยหนีไม่ได้ โอ้โห
นี่ โอ้ยเหี้ยเสียง
เรื่องรองเท้า
มากลับ นี่กลับมาห้องนี้ดิแต่ก็โยน
ห้องนั้นนะมีรองเท้าอยู่นะ
ตัวอะไรเกิดวะ
ตอนนี้นะคุณหนึ่งกำลัง
เฮ้ยเสียงเหมือนตัวอะไรเกิด เฮ้ยเหี้ยเสียงเหมือนห้องนั้นตัวอะไรเกิดไม่รู้ ฟึบ
น่าจะระเบิดปะวะ
เฮ้ยมันมีกับดักอะไรในห้อง ห้องนี้มีกับดักโอ้โห ไปโลกัน
ไป ต่อแล้ว
ไปเลย
โอ้โห
ห้องนี้มันมาลึตยูไฟโลกัน
รอดรอด เปิดเลย เสียงโชคนะ
อุ้ยเสียงเหมือนกับดักเรียบร้อยเลยกูกลับก่อนดีกว่าอุ้ยอุ้ยกลับทันเย็ดเข้
กลับกลับกลับ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนลาวาโดนพิษ มาจากพิษไอ้เหี้ยโอ้พิษพิษพิษ
กลับมาหาพิษนะ
โอ้โหพิษ ตายแน่กู
เออ
โอ้โหให้เริ่มใหม่เริ่มใหม่ไม่เอาไม่เอาโหมดนี้
เร็ว
โหมดเอาเริ่ม restart โหมดนี้ไม่เอาโหมดนี้ไม่เอา
โหมดนี้มันก็เหมือนเดิมเลยนะ
ไม่ด่านมันเปลี่ยนแบบใหม่มั้งด่านมันยาวขึ้นหรืออะไรเนี่ยแหละ เป็นแบบทรงใหม่อ่ะ
ก็อย่างว่านะเกมก็มีไม่ค่อยเยอะนะ
ใช่
เกมกี่บาทนะ
อัปเดต 40 กว่าบาทมั้ง ปืนเฟนปืน ข้างหลังมึงก็คนเดินอ่ะมามึงมาหาคนเดินดีกว่าเฟนมา
ภาพก็สวยอยู่นะ
เออนะกูปรับภาพไอ้เคียเฟนเครื่องมา อุ้ย
ศัตรูกับเม
ไอ้เฟนเครื่องไฟช็อตว่ะอุ้ยเฟนกูโดนเล่นแล้ว
วิ่งดิ วิ่งมา
รอดีมันไฟมันอยู่นั่นเปิดมึงรอประตูอย่าเพิ่งปิดด้วย
หนึ่ง
กูเดี๋ยวกู
มามา ไว้
เปิดแล้วนู้นมันมีกับดักเฟนเปิดใหม่ดิเฟน
เดี๋ยวแป๊บนึง
เปิดเร็วเพื่อน
มันต้องรอ
เร็วเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โห ยังรอดนะ
อ๋อโอกาสเลยสัส
มันหลุมดำในอันนี้เนี่ยว่ะ
นี่มันนี่นี่หว่าจักรวาลเถอะตอนเกิดจักรวาลเลย black hole เนี่ย ไปไม่ได้ผม ติดแงก เปิดสองประตูนี้ทิ้งไว้แหละหาทางที่จะวิ่งไปได้
สีนี่วะ
เฮ้ยไอเฟนแต่ไฟนี้ไปได้นะแต่ห้องข้างหน้ามันมีอะไรไม่รู้อะ ไอเฟนกูขอรองเท้ามึงหน่อยดิเอ้ย
เฮ้ยลองหลุมดำปะล่ะ
มึงลองโยนรองเท้าเข้าไปดิจะเกิดอะไรขึ้น เท้าโดนหลุมดำดูเข้าไปเลยไอ้เท่ ลองดิลองโยนเข้าไปดิเผื่อ ข้างหน้าเราไฟฟ้าต้องเดินวนต้องนี่เดี๋ยวกูไปเปิดห้องข้างหน้าฮะอย่าไปอยู่ใกล้ไฟฟ้ามากเลยเดี๋ยวไฟช็อต
ไฟฟ้า วนเรามาวนกัน วนเรามาวนกัน
กูเปิดประตูละ ทันเฟนโยนรองเท้าอุ้ยเลเซอร์ เฮ้ยเฟนทางนี้ทางนี้ทางนี้ละเช็คก่อนป่ะเช็คก่อนเช็คดิ
เอ้ยกดอะไรวะอี
เออปลอดภัย ปลอดภัยครับผมเช็คดิเฟนข้างหน้าเช็คดิเช็คนี่มาให้ เช็คนี่ก่อน นี่เปิดเร็วเปิดต่อเร็ว เฮียเสียงเหมือนมันมีอะไรบางอย่างว่ะเช็คดิเช็คเร็วเช็คเช็ค
ไม่เหมือน
เช็คเช็คเช็ค อุ้ยนี่ดิมาเช็คนี่โล่งโล่งนี่ติดละช้าไปสัตว์ยังไม่ได้ไปสักเอ้ย กูไปละ
มีที่ถูด้วย
ยังไงก็ตายบอกเลยเชื่อกูเพราะมา
ทั้งถูทั้งเลเซอร์
รอไปเถอะเพราะว่ายังไงกูก็ตายอยู่ดีเพราะว่าแรงต้านไม่ไหวอ่ะ มันก็จะอื้อไปเลยโดยปริยาย ไปต่อ ไอเฟนมันชนะไปแล้วเอามั่ง
เรา
ไปเคลียร์ ไอ้เหี้ย แผ่นระเบิดไอสัตว์แล้วมันตุ้มตามเลยไอ้เจ้ อุ้ยนั่นคือเลเซอร์ไอสัตว์แล้วจะไปไงเนี่ย ไอเฟนกูว่าต้องรอห้องนี้มันระเบิดเสร็จอะ ประตูดิ
ไนกี้กูไนกี้กู
เออ <laughs> รองเท้ากูไอสัตว์ อุ้ยห้องนู้นก็ระเบิดห้อง
กลายเป็นเศษเลย
<laughs> ห้องนู้นก็ระเบิดห้องนี้ก็ระเบิด เช็คดิเช็คเช็ค โอ้โหไอสัตว์ไนกี้มึงไปอีกข้างแล้ว ไอ้ที่นี่ก็มีกับดักจัด
แพงแล้วชนะ
ชนะเฮียอะไรกันไอ้จะกลับมาเร็ว
นึกว่าสีเขียว
ไปได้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 เซนไปได้ เซนกูไปนะ
นึกว่าสีเขียว นึกว่าจะชนะแล้ว
เฮ้ยเซนกูเปิดประตูให้แล้ว ช้ำไปไอ้เคียห้องนี้เคลียร์เซนมาแล้วกูมาแล้ว เนี่ยห้องนี้มันมียาพิษแต่มึงเดินวนๆมาได้
นี่นะเราต้องรอยาพิษมันหมุน
เคลียร์แล้วห้องนี้เคลียร์ ไอ้แล้วห้องเนี่ย
ในพิษเริ่มมาแล้ว
หมุนหมุนมาเร็วเลยกูเปิดประตูเร็ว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 นี่นี่นี่มึงอยู่ไหนเนี่ย
ห้องนี้โล่งห้องนี้โล่งชื่อ
มึงอยู่ห้องไหนเนี่ย
หลบแบบดิจิตอล
อะไรห้องเนี่ย
เอ้ยรอดรอดรอด
เคลียร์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  เช็คดิเช็ค
หลบแบบดิจิตอล
มึงให้กูเช็คก็ได้เดี๋ยวมึงตายไม่คุ้ม
หลบแบบดิจิตอล
ต้องเราต้องรอดอยู่สองคนเว้ย
เอ้ยโหลด
ไอ้เชนห้องนี้มีคนเกิด ไอ้เชนมันเกิดมาแล้วไอ้สัตว์เฟนมันเกิดแล้ว
หลบแบบดิจิตอลใช่
มันเกิดแล้วเฟนเพื่อนหลบแล้วอย่าตายด้วย
เลเซอร์ไม่ขัง
ไอ้สัตว์
ตายไปแล้ว
ไอ้เหี้ยรีบเกิน รีบไปไหนนะ
เลเซอร์ไม่ขังกู แม่งขังแบบดิจิตอลอ่ะ
ข้างหน้าเนี่ยยัดเย่ เดี๋ยวรองเท้าอยู่ข้างเดียว
เกมนี้น่าจะ live stream นะฮะ
เฮ้ยเฮียกูไปแล้วไม่อยู่ละ เคลียร์
เอาเลยรอด
ข้างหน้าเหมือนได้ยินเสียงตัวเฮียเลยอ้อมีคนอยู่นี่วะ ว่ากูอยู่ได้ไม่นานแล้วแหละ โอ้โห ฟึบสเต็ปสเต็ปสโตกสเต็ปสโตกฟึบสเต็ปสโตกสเต็ปสโตกไอสัตว์ไอ้เฮียเกิดเฮียอะไรขึ้นหลุมดำไอสัตว์หลุมดำ
รอดรอดรอด เข้าไปดิมันจะวาร์ปให้
เฮ้ยเฮียมีคนเกิดฟึบสเต็ปสโตกสเต็ปสโตกเฮ้ยเฮียคุยเฮ้ยเฮ้ย
นะครับ
ชนะนี่คนหนึ่งชนะแล้ว
ก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะก็ อย่าลืมซื้อกันมาเล่นนะฮะ สนับสนุนเกมแท้หน่อยนะครับผม
ร้านอะไรครับผมร้านอะไรครับผมอยากหาเกมดีราคาถูก
ก็ ใครอยาก ใช่ครับอยากหาเกมดีราคาถูก
แต้มนะครับผม
Easy Game Mall นะฮะ
ใช่ผมซี่เกมมอลเลยครับผมโค้ดพวกเราไปใช้นะครับผม
บริการรวดเร็วนะฮะ
ปุ๊บได้ปั๊บเป็นสต็อกนะผมไม่ถึง5 นาทีแน่นอนโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
โค้ด
โอ้ยฮู ลืมโค้ดไปใช้นะผมจะแปะไว้ให้ครับผม ยาฮูยาฮูยาฮูคุณเฟน ฮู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 